เปิดแค่หนึ่งล้านสี่หมื่นพี่
บ้าแพงเขาขายกันเก้าแสนกว่าอีกเปิดล้านสี่หมื่นบ้าเหรอไม่ได้ไม่ต้องซื้อครับไปซื้อที่อื่นครับ
เป็นตัว โฟร์ wheel สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันหก ครับพี่เอ็ม สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทฮะเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับรถปี
อ่า
สิบเก้า รถใหม่อยู่เลยพี่เอ็มสองแสนสามหมื่นสี่พัน
โอ้โหพ่อเขาแม่เอ
บาทครับ Fortuner สองจุดห้า ตัว G เลยนะฮะลูกค้าคันนี้
สองจุดห้า ตัว G เป็น
บอกก่อนว่าคันนี้เกรด A พี่เอ็มราคาเปิดแบบเซอร์ไพรส์มากครับ สามแสนเก้า
สามแสนเก้าเหรอ
ครับ
ปีอะไร
ปี สิบสาม ครับ
ปีสิบสาม สองจุดห้า
ที่คันนี้
G เครื่องปีสิบสาม
เปิด สามแสนเก้าหมื่น
สามแสนราคาที่ขายหน้าร้านอยู่ที่ เจ็ดแสน เจ็ดหนึ่งเก้า โอเคตีว่าสี่แสน
ครับ
สี่แสนหน้าร้านขาย เจ็ดแสน ต่างกัน สามแสน มันอาจจะจบราคานี้ก็ได้นะผมบอกให้เลยนะมันไม่ใช่มันจะวิ่งแบบเป็นแสนไม่ใช่แต่มันอาจจะวิ่งเป็นแสนก็ได้ซื้อเข้าเนี่ยเบ็ดเสร็จอะคือ
ยอด
ห้าแสนแล้วกันอะจากรถล้านสามเหลือ ห้าแสนอะหน้าร้านขาย เจ็ดแสน ให้เห็นเห็นเลย
คันนี้เป็น Toyota Vios นะครับ
อ่า
หนึ่งจุดห้า ตัว E ปี สิบสอง ครับพี่เอ็ม คันนี้รถสวยอีกหนึ่งคันนะครับ เกรด C นะฮะ ไมล์วิ่งมาอยู่ แปดหมื่น กว่าโลนะฮะ ค่อนข้างน้อยนะ ปี สิบสอง นะครับเปิดอยู่
อ่า
หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทพี่
ซื้อได้เลยนะครับอย่างนี้มีหลายคันเลย
ได้เลยพี่เอ็มครับ
นี่ครับ ฮุนไดครับลำดับที่สองศูนย์ศูนย์สี่
ครับปี สิบเก้า นะรถใหม่พี่
อ่า
ไมล์วิ่งมาแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลครับพี่
ฮะ
หนึ่งหมื่นสามพัน โลพี่
ฮุนได
ปี สิบเก้า
เปิดเท่าไหร่
หนึ่งล้านสี่หมื่นบาทครับพี่
เป็นรุ่น Elite นะครับลูกค้าแต่รถข้างในสวยเอาว่าเกรด A สวยมากพร้อมใช้
ประมาณล้านล้านห้าครับพี่เอ็มมือหนึ่งเปิดแค่หนึ่งล้านสี่หมื่นพี่
บ้าแพงขายกันเก้าแสนกว่าอีกเปิดล้านสี่หมื่นบ้าเหรอ
สภาพมันเอเลยไง
ไม่ได้ไม่ต้องซื้อครับไปซื้อที่อื่นครับ ไม่ได้ครับอย่าซื้อครับเพราะว่าหน้าร้านเขาขายกันเนี่ยครับเนี่ยเขาขายกันเก้าแสนกว่าบาทผมผมเปิดล้านห้าหมื่นอย่าเสือกซื้อนะครับเต็นท์ไม่ซื้อแน่นอนราคานี้ล้านห้าหมื่นตัวนี้ถ้าซื้อเข้าต้องมีประมาณแปดแสนฉะนั้นต้องไปลดอีกสองแสนแล้วแต่ไฟแนนซ์ครับเขาอยากจะให้เท่าไหร่เขาก็ให้มาแล้วมันก็ค่อยปรับลดลงมาเรื่อยๆแต่ใครอยากได้ก็ว่าไปซื้อได้คือซื้อซื้อไม่ได้บอกไม่ได้จริงๆ
แต่สวยจัดนะฮะ
Fortuner ลำดับที่หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้าครับหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า
เป็นตัว โฟร์ wheel สามจุดศูนย์ วี ปี สองพันหก ครับพี่เอ็ม
ล้านหกแน่นอนตัวนี้ถ้าเป็นตัวท็อป
สวยมากเกรด C ไม่เคยชนเลยพี่
โฟร์ wheel เป็นไงราคาเปิดเท่าไหร่
สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทฮะ
ลดสิบห้าปีจากล้านห้าแสนเหลือ
สองแสนสามหมื่น
สอง สองแสนสามหมื่นบาท
สี่พัน บาท
สี่พัน บาทนะครับแต่อย่าหวังว่ามันจะจบราคานี้
ครับ
สี่แสนสามหมื่น เราเปิดเท่าไหร่
เปิดอยู่สองแสนพี่สองแสนสาม
สองแสน สองแสนสาม ต่างกัน สองแสนครับ
สี่แสนสามหมื่น
อย่าเห็นเต็นท์ใครนะเออโอเคสี่แสนสาม ต่างกัน สองแสน บาทสองแสนบาทมันถูกพอที่ลูกค้าจะซ่อมรถคันหนึ่ง
ดูอยู่กับพี่เอ็มครับตอนนี้
สองแสน ไม่มีบ้าที่ไหนซ่อมรถกันที สองแสน ครับเกรดอะไรวะ
เกรด C เลยพี่
เกรด C A B C อย่างเงี้ยนะครับอย่างมากก็ซ่อมเต็มที่
สวย
ห้าหมื่น บาทเต็มที่เลยลูกค้าสามารถสู้คันนี้ไปถึงเท่าไหร่ครับจากเปิด สองแสน สู้ไปถึง สามแสน
ได้เลยนะพี่นะ
ห้าหมื่น บาทเลยถ้าไม่ต้องซ่อมสู้ไปอีกแสนห้าแต่ผมคิดว่าอย่างมากก็จบ สี่แสน ต้นๆ
โตโยต้ายาริสคันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดสอง อี นะฮะคุณผู้ชมปี สิบห้า พี่เอ็มรถสวยอีกแล้วเกรด C ไมล์วิ่งมาอยู่ เจ็ดหมื่น โล แสนแปดหมื่นเจ็ดพัน พี่
ฮะ
แสนแปดหมื่นเจ็ดพันจากห้าแสนกว่า
แสนแปดหมื่นเจ็ดพันเปิดอย่างนี้ เค เค ดูถูกกัน กูไม่มีหรอกจบแสนแปดหมื่นเจ็ดพันรถป้ายแดงเกือบเจ็ดแสนบาทให้ราคาคุณมาแสนแปดหมื่นเจ็ดพันตัวนี้หน้าร้านขายสามแสนได้ไหมครับ
คันนี้เป็นตัวสวิฟนะครับปี
สวยเลย
สิบเก้า พี เอ็ม
สิบเก้า
เกรด A ไมล์วิ่งมาอยู่ หมื่นหกพัน โลพี่เปิดอยู่
อืม
สองแสนสาม ห้าหมื่นสามพัน บาท
ป้ายแดงห้าแสนเจ็ดห้าแสนแปดหน้าร้านขายอยู่สี่แสนกว่าเราเปิดอยู่สองแสนสามหัวเดียวนะครับหัวเดียวหน้าร้านตัวนี้ป้ายแดงอยู่มาห้าหกแสนประมาณหกแสนแน่นอนนะครับหัวเดียว
ไอลักรีโวครับพี่เอ็มปี สิบห้า พี่รถสวยอีกแล้วเกรด C ไม่เคยชน
เปิดราคา
สองแสนสามหมื่นสี่พัน พี่ครับ
สองแสนสาม ปีสิบห้าลดหกปี สองแสนสาม หน้าร้านก็ขายอยู่มาสักสามแสนกลางๆเชฟแคปติว่าผมบอกให้เลยผมอะใช้มาห้าปีเมื่อก่อนใช้ดีมากๆเลยนะครับป้ายแดงล้านสามล้านสี่ผมใช้แม่งแบบไม่มีซ่อมเลยห้าปีราคา
ครับเป็นแคปติว่าครับ สองจุดสี่ แอล ที คันนี้ปี สิบสาม พี่เอ็มราคาแสนสามพี่
อืม
แต่ต้องแจ้งก่อนพี่เอ็มคันนี้มันมีอาจจะมีแตะมาบ้างครับ เพราะว่าเป็นเกรด D Dog ครับ
เชฟปีสิบสามปีสิบสามลดแปดปีจากล้านต้นต้นล้านสามเหลือแสนสามผมบอกให้เลยแม่งรถใครเอารถครอบครัวเนี่ยต้องซื้อหน้าร้านตัวนี้ต้องมีขายสามแสนผมว่าต้องมี
โอ้โหเป๊ะเลย
ใช่ไหม ต้องมีสามแสนห้า
ครับ
กูขายแสนสามแล้วถ้าแสนสามซื้อไม่ได้มึงสู้ไปเลยสู้ไปสองแสนห้ายังสู้ได้เลยถูกกว่าหน้าร้านเกือบแสนหนึ่ง
เชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ รถปี
อ่า
สิบเก้า รถใหม่อยู่เลยพี่เอ็ม
โอ้โห
ไมล์วิ่งมาอยู่ สี่หมื่นสองพัน โลแบบนี้น่าเชื่อนะพี่
ไม่แท้แน่นอน
อ่า เกรด A พี่
ปีละสองหมื่น เอ เลยโคตรพ่อโคตรแม่
นะครับสองแสนสามหมื่นสี่พัน
เอ
บาทครับ
ป้ายแดงเนี่ยหกเก้าเก้าแล้วเขาลดเหลือห้าแสนสี่หมื่นบาทลดลงไปประมาณแสนกว่าบาทพอเป็นมือสองแม่งก็เลยลงจากห้าแสนลงมาอีกเหลือสองแสนกว่าบาทสามแสนเก้า สามแสนเก้า หน้าร้านมือสองกูขายอยู่สองแสนสาม โอ้พระเจ้าลำดับที่หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ดราคาเท่าไหร่ Fortuner
ครับคันนี้นะครับ หนึ่งศูนย์ห้าเจ็ด ปี สิบสี่ พี่คันนี้รถสวยเกรด
อ่า
C เปิดอยู่ สี่แสนสองหมื่นหนึ่งพัน บาทครับพี่
ข้างในสวยมากวิ่งเท่าไหร่ครับแบงค์
คันนี้นะครับ ไมล์วิ่งมาอยู่เพียง สองแสนเจ็ดหมื่นหกพัน
โอ้โห
โลพี่ไมล์แท้แน่นอน
โอ้โหแม่งหน้าร้านขายเท่าไหร่
หกแสนปลายครับ
ก็ตีว่า เจ็ดแสน เปิด สี่แสนสอง ก็จบประมาณ ห้าแสน กว่าคันนี้ครับสวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ดูคลิปเรานะครับและเห็นว่ามีประโยชน์นะครับทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อรับชมรับฟังข้อมูลดีๆและเป็นประโยชน์กับเพื่อนในอนาคตนะครับสำหรับช่องต่างๆนะครับที่ต้องการมีรายได้ต้องการหาสปอนเซอร์นะครับอยากให้มีผู้สนับสนุนนะครับทำช่องแล้วไม่มีรายได้ทำทำไมครับเราพร้อมเป็นตัวกลางนะครับในการสร้างรายได้ไม่จำกัดให้กับยูทูบเบอร์ต่างๆนะครับหรือช่องต่างๆนะครับติดต่อเราเร็วๆด่วนเลยนะครับเราจะเป็นสปอนเซอร์ให้ท่านขอบคุณครับ